ท่านนายกครับ ท่านนายกเกิดของที่
นะครับ
ว่าไงนะ
นิดหนึ่งอ่าท่านยืนอยู่ตรงนี้
ทางนี้ทางนี้
ท่านนกอยู่นี้พอพอให้
นี่
อ่าที่อยู่นี่ครับ
จะบังกันเออนี่
แต่ละปีเราจะได้ลูก เมื่อแล้วเรานักวิจัยเราก็จะค่อยๆเลี้ยงลูกเนี่ยให้ได้ระยะหนึ่ง นะแล้วก็เอานำมาไว้ที่ศูนย์เพาะเลี้ยง ศูนย์ ปีประมาณสิบ พัฒนาการเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเกษตรกรก็จะได้เรียน อยู่สวนสัตว์นครราชสีมา ตั้งใจจะปล่อยให้ได้ วันที่สองกุมภาพันธ์สามกุมภาพันธ์นี้ ปีสองปีได้ ได้ ที่สองกุมภาพันธ์
ครับ
พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ ห้า สี่ยกประตูกล่องครับ
ไม่กัดนะ ระวังมันจิกแล้วนะ มันจิกคนไหมคะ
รถได้เลยเด้อไปขึ้นรถรถได้เลยครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เราไป ต่อไปต่อนะครับ ตอนนี้ก็ตัวเชื่อไว้
ครับ
เนี่ย น่ามา
ยังเห็นอยู่นะ ท่านหนึ่งมี หกตัวนะสีน้ำเงินเทา ไม่ต้องปรับอะไรเลยครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ ขนาด
ขออนุญาตนะครับ
ตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณทุกท่าน ครับบรรยากาศแห่ง ความสุขในวันนี้ในการส่งเสริมการอนุรักษ์และการขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นายนฤชาโค
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากณที่แห่งนี้ แล้วก็เขตรวมทั้งยังเป็นแหล่ง อาศัย
ผู้สนับสนุนจากภาคเอกชน ท่านสื่อมวลชนครับ กับผมนายอัศพรศรีรันในนามขององค์การสวนสัตว์
การอย่างบูรณาการระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และประชาชนในชุมชนท้องถิ่นที่ร่วมมือกันอนุรักษ์นกกระเรียน พันธุ์ไทย และพื้นที่ชุ่มน้ำที่เปรียบเสมือนบ้านของสัตว์ป่า รวมถึงการร่วมมือจัดกิจกรรมในครั้งนี้ยังสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ป้องกันฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ สร้างความตระหนักความร่วมมือ ของประชาชนพร้อมทั้งการยกระดับการทำงานของสวนสัตว์ ให้ดูแลสัตว์ป่าอย่างมีสวัสดิภาพสัตว์ที่ดียิ่งขึ้น
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดที่สำคัญครับที่จะทำให้นักท่องเที่ยวนะครับรวมถึงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อันนี้นะครับ อันนี้ก็ได้มีการวาดแต่งเติมนะฮะครับ
หาที ของชาวจังหวัด
แข่งรถแข่งบอลเสร็จแล้วไปดูนก นกกระ
การท่องเที่ยวนกกระเรียนครับท่านครับ ครับ อันนี้เราจะนำเสนอในเรื่อง
รังใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้จะเป็น
เราก็ใช้ค่ะ นกกระเรียนเป็นสัญลักษณ์ปักลงไปในกระ
พันนกกระเรียนไทย